ไอรีน ไอรีน สาวน้อย หนูตื่นมาทำอะไรแต่เช้าคะ เอ๊ะ ตื่นมาทำอะไรแต่เช้าคะ มือน้อยๆนี่อ่ะมือน้อยๆนี่ นี่ ตื่นมาแล้วก็มาปลุกแม่ค่ะ นี่ หิวหิวนมเหรอคะลูก หิวนม โอ้หิวนม หิวนมเหรอคะ หิวนมเหรอลูก เหรอคะ ยิ้มหวานได้ไหมคะ ยิ้มหวานเลย ว้า ไอริน ไอริน สวัสดีค่ะ ขี้ตาเต็มตาเลยค่ะ หนูไม่สบายค่ะ ลมหนาวมาทำขี้ตาหนูเต็มเลย จะหายเมื่อไหร่คะลูก มีไอด้วยค่ะ หนูไอด้วยค่ะ หนูไอแล้วก็อ้วกนะคะ เมื่อคืนนี้ไม่อ้วกค่ะ สงสัยหนูจะหายแล้วค่ะ
แล้วเนี่ยเราอะ
สงสัยหนูจะหายแล้วค่ะ ดี ไอริน ไอริน เอาเท้าน้อยๆใครคะนี่เท้าน้อยๆใครยันแม่คะ เท้าน้อยๆใครคะ หือ เท้าน้อยๆใครคะยันแม่อยู่คะ หือ ปีใหม่แล้วเป็นเด็กดีนะคะ ปีใหม่แล้วเป็นเด็กดีนะคะ ได้ไหมคะ เป็นเด็กดีได้ไหมคะ เป็นเด็กดีได้ไหมคะ
อืม
ดูขี้ตาเต็มตาค่ะ
เออเดียวกันเดียว
นี่ตาเต็มตาค่ะ เอาไว้ให้หนูดูตอนโตนะคะ ตอนนี้หนูห้าเดือนนะคะลูก ห้าเดือนแล้วค่ะ เป็นเช้าแล้ว เป็นเช้าแล้วค่ะอ่ะยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหวานๆได้ไหมคะ
ปั้น ใจใจของปั้นเห็นปากของอย่างเนี้ย
ฮะ ยิ้มหวานๆได้ไหมคะ
ที่หูปากเลย
ฮะ
ต้องการ
ยิ้มหวานๆหน่อยเร
มาถึงว่าจะคุย็
ว เดี๋ยวแม่เช็ดขี้ตาให้ยิ้มหวานๆหน่อยเร็วค่ะ
มาเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานที่ว่ามัน
เช้าช่วย ไอ้เช้าช่วยน้อยๆนี่ อ
เมื่อเป้งมากมาเมื่ออยู่บ้าน
ื ม
ไปโรงเรียน
อืม
ไปโรงเรียนเนี่ยต่างเขาเปิดเทอมขึ้นมา
เท้าน้อยๆนี่ยันแม่นะ
จังหวะตัว
เท้าน้อยๆเท้าน้อยๆนี่ยันแม่นี่
อืมมาไปมาหา ใช่คือพวกละ
เห็นไหมคะ
เออแล้วไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเมื่อ
เท้าใครยันพุงแม่คะ เท้าใครยันพุงแม่คะ
ไม่เกี่ยวกับเมื่อกัน
เท้าในลินเหรอคะ
ฮะลูกชาย
เท้าไอรินยันแม่นี่ค่ะ
ได้ลูกละ
นี่เท้าน้อยๆนี่
เออกับมามาหาอ่ากับมา
นี่ ทุกเช้าของเรา
เออกับไปหา
ตื่นมาได้เจอกันนะคะ
ไปใช้กับไปหา
นี่ เราจะตื่นมาเจอกันทุกวันเล
ไปใช้กับไปหาเอาสิ
ย เราจะไม่ทิ้งกันจากกันไปไหนนะคะ
แม่ก็อยู่นี้ยาวหลายอยู่นี่ปะ เออไม่เกี่ยวกับเมื่อ ไม่เกี่ยวกับเมื่อปาน
ไอรินไปแล้วค่ะ ไอรินไปแล้วนะคะ แม่แม่ไอรินไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะแม่แม่ <laughs>